ละตั๋วให้ยืนท่า ถ้าแต่เช้าจนสวย ยืนท่าอ้ายอยู่แคมทาง บอกน้องว่าสิมา หาเที่ยวหลิ้นน้ำแก้ง แก้งแกวนั้นซ่างบ่เห็น ใจน้องนี่เริ่มเต้น เริ่มเต้น แนมเห็นคู่เขาจู๋จี๋ เขาสุขีสำราญใจ น้องหวั่นไหว ยืนคอยอ้าย หาดแก้งแกวนัดแล้วอ้ายบ่มาหา น้องนี่ยังตั้งตาถ้าอ้ายอยู่แคมน้ำเซ ไปอยู่ไส หัวใจอ้ายช่างลวนเล ปล่อยน้องมายืนว้าเหว่ อยู่ท่าน้ำเซ ใจอ้ายช่างหาย โอ้ยเด้สาย ไปไสอ้ายบ่มาตามหมายนัดสองเฮานอ ตั๋วให้น้องพ้อ ตั๋วอ้ายซ่างลืม น้องยืนละซึมซึมเหงาเหงา น้องยืนละซึมซึมเหงาเหงา คิดฮอดเจ้าละผู้บ่าวสายคอง หนุ่มสาวเขาเล่นน้ำเนืองนอง หนุ่มสาวเขาเล่นน้ำเนืองนอง แต่ตัวน้องมายืนท่าอ้ายจนค่ำ หัวอกช้ำอยู่แคมน้ำเซ อ้ายคือเทคักนอ หลอกให้รอจนอายหมู่เพื่อนเขานั้นเก่าจา สัญญาไว้อยู่หน้าวัดงัวแดง สัญญาไว้อยู่หน้าวัดงัวแดง อ้ายช่างแกล้งคำลืมบ่มาหาน้อง แก้งแกวหมองบ่มีอ้าย น้องยืนละซึมซึมเหงาเหงา น้องยืนละซึมซึมเหงาเหงา คิดฮอดเจ้าละผู้บ่าวสายคอง หนุ่มสาวเขาเล่นน้ำเนืองนอง หนุ่มสาวเขาเล่นน้ำเนืองนอง แต่ตัวน้องมายืนท่าอ้ายจนค่ำ หัวอกช้ำอยู่แคมน้ำเซ อ้ายคือเทคักนอ หลอกให้รอจนอายหมู่เพื่อนเขานั้นเก่าจา สัญญาไว้อยู่หน้าวัดงัวแดง สัญญาไว้อยู่หน้าวัดงัวแดง อ้ายช่างแกล้งคำลืมบ่มาหาน้อง แก้งแกวหมองบ่มีอ้าย